สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC นะครับผม ทุกๆ ท่านนะครับผม ก็มาดูนะครับผม เสาร์ 5 นะครับผม วันนี้นะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม ก็ช่วงที่เรากลับมาจากตัดหญ้านะครับผม พอดีอากาศมันร้อนนะครับผม น้องก็อาจจะร้อนเหมือนกันนะผม พอดีควาญเพิ่งมาถึงนะครับผม ควาญก็ปล่อยให้เล่นน้ำนะครับผม โดยขวัญข้าวก็อยากมาเล่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวให้พี่ควาญเนาะ ปล่อยมาเล่นกับพี่เสาร์ 5 นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ เอ๊ะ ใช่ ใช่ ต่อก่อน ต่อส่งก่อน ก่อนยิงสาย แกโน่นนะ ให้ถ่ายคลิปอีกแล้ว ประมาณนี้ผม โดยพี่ควาญนะผม พี่ควาญจอยนะครับผม คนรูปหล่อนะครับผม ก็ท่านใดเนาะ เพราะว่าอยู่กับพี่ควาญจอยก็น้องก็ตัวอ้วนขึ้นนะผม ฮะ มันก็ตามสกันแล้ว นี่ ตามสกัน ดูนะครับผม มาเล่นด้วยกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม โดยพี่อยู่กับพี่ควาญจอยก็อาจจะนะผม ไม่เต็มปาก <laughs> ควาญก็พูดเล่นนะผม ควาญก็พูดแบบให้มี เขาเรียกอะไรนะผม สีสันหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม พี่ควาญจอยก็เป็นคนดีนะครับผม ดูนะครับผม เป็นหนุ่มที่นะผม โสดนะครับผม มองโสดบ่ มองโสดที มองบ่โสดบ่ โสดนะ นี่ครับผม นี่พี่ควาญจอยนะครับผม หนุ่มสุรินทร์ หน้าตาครับผม <laughs> ตื่นแล้ว หน้าตาหล่อที่สุดบ่ <laughs> โอ้ ไม่เอ้ย อยู่ว่าคำนี้เลย คำนี้ไปพูด <laughs> มองโลด ชนะให้บ่เยอะ ประมาณนี้นะครับผม ควาญเองก็ พี่ควาญจอยดูนะครับผม พี่ควาญจอยก็ตัดหญ้ามาเยอะนะครับผม ตัดหญ้ามาเยอะ บำรุงน้องขวัญนะครับผม บำรุงก็คือว่าให้น้องขวัญให้อ้วนขึ้นนะครับผม แล้วก็พี่ควาญจอยนะครับผมก็ทำความสะอาดกับควาญโบนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ควาญก็มาถ่ายคลิปลงนะครับผม ดู พี่ควาญจอยเป็นคนที่ขยันมากนะครับผม พี่ควาญจอยบอกว่าโสดนะครับผม <laughs> โสด <laughs> ปัดเอาไว้ <laughs> ควาญก็คุยกันแบบสนุกสนานนะผม เราอยู่ด้วยกันนะครับผม มาดูน้องช้างดีกว่านะครับผม พี่ควาญจอยก็ทำงานนะครับผม ช่วยควาญนะครับผม เชือกข้างหลังก็จะเป็นพี่พลอยนะครับผม ดูพี่พลอยอยากมาเล่นด้วยนะผม ต้องรอควาญนะผม ประมาณนี้นะครับผม ดูนะครับผม เสาร์ 5 เราก็จะหยอก เอา อับปากเอยามเอาหรอ <laughs> ไม่ยามเพื่อหมอ <laughs> อีหนู ประมาณนี้ครับผม ก็มาสปานะผม มาสปาก็สปาเองนะครับผม กับควาญเองนะครับผม ควาญทำให้อยู่ด้วยกันมีความสุขนะครับผม เป็นครอบครัวเดียวกัน เรารักกันนะครับผม กลัวแต่เสาร์ 5 จะ เฮ้ อาซี ไม่นะ นอนในไม่แก้หน้าไหม ฮะ จัดน้ำหัวทำไม ประมาณนี้นะครับผม ดูขนของขวัญข้าวนะครับผม ขนหัวจะเยอะนะครับผม ดูทำใส่ควาญแล้ว ดูเล่นกันนะครับผม ครับ ควาญก็ปล่อยให้เล่นด้วยกันนะครับผม ให้ชินกันนะครับผม เพราะว่าที่ควาญเคยลงคลิปนะครับผม เป็น เขาเรียกไงเนาะ เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม สำหรับควาญเองนะครับผม พี่พลอยก็อยากมาเล่นด้วยนะครับ ดูพี่พลอยหันตูดมาแล้ว <laughs> ดูพี่พลอยหันตูดมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะผม แต่พี่เสาร์ 5 ควาญก็อาจจะใส่ปลอกขานะครับผม เพราะว่าเป็นช้างพลายนะครับผม สำหรับควาญก็ระวังไว้ด้วยนะครับผม เวลาน้องเล่นอาจจะเกินบ้างอะไรบ้างนะครับผม สำหรับควาญเองนะครับผม เอ๊ะ นาง ยัวต่อแม่นาง อ๋อ ต่อ 10 นาที ให้ช่วยหรือ อะเกรซอ มึงจะบอกมึงแล้วมั้ง ประมาณนี้ครับผม กับควาญเองเนาะ เพราะว่าควาญก็ ไม่มีคำพูดอะไรที่จะพูด มองอยู่บ่ยวงเมียให้ช่วยอ้ายหน่อยหรือ เฟซซอ ให้ใจคลิปไปเจอมุนไลฟ์สด ดูนะครับผม ดูน้องขวัญข้าวนะครับผม น้องก็เป็นช้างที่น่ารักนะผม เชื่องที่สุดนะผม กับควาญเองนะผม เชื่องนะผม เป็นที่ว่าควาญพูดบอกว่าเป็นลูกของพลายเบิร์ด แต่คนละแม่กับบัวบานนะผม กับควาญเองเนาะ เพราะว่าเป็นลูกของพลายเบิร์ดนะครับผม ที่คุณแม่ได้ซื้อมาเนาะ ของควาญเองนะครับผม ดูน้องเล่นนะครับผม น้องจะตัวสูง <laughs> สูงเกือบลูกของ ชื่ออะไรเนาะ น้องน้ำฝน น้องน้ำฝน ลูกของพลายเป๊ปซี่นะครับผม เกือบสูงเท่ากันนะผม แต่อายุห่างกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม กับควาญเองนะครับผม ดูแข่งกับเสา 5 นะครับผม แข่งเล่นเสา 5 ก็ไม่ยอมแพ้นะครับผม ชอบไปกวนเขานะครับผม ดูนะครับผม การถูตัวนะผม ด้วยกันนะครับผม กับควาญเองเนาะ เสา 5 จะเป็นช้างเผือกนะผม <laughs> ช้างเผือกแบบขนหัวก็เท่ากันนะผม ดูขวัญข้าวนะครับผม โอ้ โอ้ย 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 นะครับผม ดู โอ้ย โทรศัพท์ควาญก็เสียแล้วครับผม อยากได้โทรศัพท์ใหม่นะผม แม่ๆ FC ท่านใดเนาะ อยากจะ <laughs> ผ่อนโทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์ให้พ่อควาญนะผมได้นะครับผม <laughs> น้องช้างก็ <laughs> เล่นอะไรนะครับผม กล้องอาจจะไม่ชัดนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม ควาญก็ได้แต่พูดนะผม เป็นน้องขวัญข้าวจะอายุเล็ก อายุห่างกับเสา 5 ประมาณปีกว่านะครับผม ปีกว่า ปีกว่าไม่ใช่ 6 ปี 6 ปีก็เสา 5 8 ปีแล้ว อันนี้ 6 ปีกว่า 6 ปีกว่าก็ห่างกันประมาณปีกว่านะครับผม ห่างกันประมาณปีกว่านะครับผม กับน้องขวัญข้าวนะครับผม โดยมา มา มา มาเสริมมา ประมาณนี้นะครับผม ก็เสาร์ 5 จะคลองตรงบ่อนะครับผม คลองตรงบ่อก็คือคลองแบบไหนเนาะ เดี๋ยวควาญเปิดน้ำใส่ก่อนนะครับผม ให้เล่นด้วยกันนะครับผม เล่นด้วยกันเนาะ เพราะว่าควาญเองก็ได้แต่ดูคลิปนะครับผม ครับ ควาญเองนะครับผม ก็ดูนะครับผม เห็นน้องเล่นนะครับผม ว่าเป็นยังไงยังไงเนาะ ควาญเองก็ไม่เก่งเรื่องเลี้ยงช้างเท่าไหร่นะครับผม ขี้ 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 ไม่นะ ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อาจจะบางคำพูดอาจจะไม่สุภาพบางประการใดนะครับผม หรือว่าพูดผิดประการใด ความรู้ไม่ทั่วถึงนะ ผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผม กับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อควาญด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ